สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ หลังจากที่ผมแกะกล่องเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะเจ้าพระยารุ่น RBC สี่หนึ่งหนึ่ง แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาประกอบนะครับ ประกอบไม่ยากครับ ก็จะมีตัวหัวตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีตัวหาง ตัวเสื้อที่ประกบกันกับตัวคลัตช์ที่อยู่ด้านในนะครับ เสื้อกับหางนี่เขาจะติดกัน อันนี้ตัวล็อกหางนะครับ ตัวล็อกหาง อันนี้หูหิ้ว อันนี้แฮนด์ แฮนด์มีสวิตช์ นี่ครับ เปิดปิดนะครับ แล้วล็อกคันเร่งได้ อ้าว ตัวนี้ไม่มีอ้อมีละมีล็อกคันเร่งเหมือนกัน ตัวนี้มีล็อกคันเร่ง ล็อกยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็บางใบก็เป็นพลาสติกไม่หนานะครับ บางๆ หัวก็เป็น ยู เอฟ โอ นะครับ หัวทรง กลม เขาคงอาจจะบีมาแล้วนะ ผมไม่ได้เปิดดู เดี๋ยวเราจะมาลองติดเครื่องกันดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ไปหาน้ำมันเอไปเอาผ้าสีชมพู ผ้าสีฟ้ามาเช็ด นี่นะครับ เป็นแบรนด์เจ้าพระยานะครับ ทรง RBC สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือมากิต้านั่นเอง เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมันก่อน ซื้อน้ำมันแล้วก็ ทูทีมีแล้ว แต่น้ำมันมันก็มีอยู่แต่มันเป็นน้ำมันเก่าอะผมไม่อยากจะใช้ เพราะว่าก็เคยใช้อยู่ ตอนนั้นยังจ้างเขาตัดอยู่ นี่นะครับ ประกอบไม่ยากครับ ค่อยๆทำ ทีนี้ก็แนะนำนิดนึงนะครับตัวนี้ผมใช้จานใบใบตัด จานใบตัด แต่ถ้วยที่เขาให้มาเป็นถ้วยใหญ่นะครับ ใช้ไม่ได้ มันไปขบเอากับช่องทางร้อย เอ็นนะครับ ก็ต้องใช้ถ้วยเล็ก ซึ่งผมสั่งซื้อไปแล้วล่ะ มันเป็นถ้วยเล็กพร้อมจาน เพราะฉะนั้นแนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าใช้ใบตัดเป็นโลหะก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นจานเอ็นตัดหญ้านะครับ ต้องเปลี่ยน ถ้วยใหญ่เป็นถ้วยเล็กครับ ก็ประกอบดีเรียบร้อยดีครับ ไม่ยากครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปการติดเครื่องนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปติดเครื่องครับ